สวัสดีทักทายก่อนนอนจ้า มิตรรักแฟนเพลงของพี่นุชทั้งหลายนะคะ ลงเซรั่มของเรานะ เซรั่มเนี่ยหยดมา3หยดนะคะ จะหยดบนมือแบบพี่นุชก็ได้ หรือจะหยดลงบนผิวหน้าเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ย พี่นุชแนะนำว่า ให้ใช้วิธีหยดลงฝ่ามือนะ แล้วก็ มาทาแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไป แบบอย่างเงี้ย คือส่วนที่ ต้อง เข้าไปในขวดเนี่ย บางทีมันโดนกับผิวหน้าเราแล้วคนที่เป็นสิวเนี่ยก็คือจะมีปัญหา มันจะมีแบคทีเรีย นะคะ แบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของสิวอักเสบเนี่ยอยู่บริเวณผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนปลายของขวด เซรั่มเนี่ย มันอาจจะ ติดเอาแบคทีเรียเนี่ย เข้าไปสะสมในขวดในเซรั่มของเราได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ หยดฝ่ามือ3หยดนะ แล้วก็ ทา ตบตบตบลงบนผิวหน้านะคะ แล้วก็นวดวนวนวน แล้วก็บริเวณรอบดวงตาหางตานะ เราก็นวดนิดนึง ทีนี้ พี่นุชจะ มาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามเข้ามานะว่า ใช้ครีมบัวหิมะแล้วทำไมมัน จะเป็นสิวอุดตันในรูขุมขนในแบบจมูกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นแบบแถวคางเนาะ แถวคางอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ ไอตัว สิวตันเนี่ย ไม่ว่าเราจะใช้ครีมอะไรมันก็เป็นอยู่แล้ว แต่ว่า เรามาใช้ครีมบัวหิมะเนี่ย มันเป็นครีมหน้าขาวเนาะ พอ หน้าเราขาวเนี่ย มันก็ทำให้เห็น พวกสิ่งสกปรกจุดด่างดำที่มันอยู่ในรูขุมขนน่ะได้ชัดเจนขึ้น คือพอบริเวณแบบ ข้างนอกเนี่ยมันขาวอ่ะมันก็ทำให้เห็นไอ้สิ่งอุดตันดำๆอ่ะได้ชัดเจนมากขึ้นก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยใช้ครีมแล้วแบบสิวอุดตันหรือเปล่านะ เนี่ยดูอย่างพี่นุชดิพี่นุชใช้มาจะ2 ปีแล้วเนี่ย ยังไม่มีเลยเพราะอะไรเพราะว่าพี่นุชดูแลถูกต้องคำว่าดูแลถูกต้องหมายถึงว่า เวลาที่เราล้างทำความสะอาดเนี่ย ล้างออกได้เกลี้ยงได้สะอาดได้หมดนะคะได้หมดจด เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆอ่ะวันนี้ว่าจะไม่มาทำคลิปเพราะว่าลืมเอาสบู่ก้อนใหม่ขึ้นมาคือสบู่ตัวสบู่ประกายวันของพี่นุชเนี่ย เขาจะทำความสะอาดได้ค่อนข้างแบบเรียกว่าดีมากๆเลยอะนะคะถ้าคนที่เคยใช้จะรู้ถึงความแตกต่างเลยว่ามันจะไม่เจอสรรพคุณแบบเนี้ยตามท้องตลาดทั่วไปถ้าใครได้เจอได้ลองถ้าใครได้ลองใช้เนี่ย จะเป็นแฟนคลับสบู่เลยนะคะ เรียกว่าใช้ต่อเนื่องแน่นอนเพราะว่า ความขาวกระจ่างใสเห็นชัดเจนแล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าได้สะอาดหมดจดแต่ว่า ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงจริงๆนะคะก็คือผิวยังมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วกลิ่นแบบหอมแบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ อย่างแรกนะถ้าในเรื่องของสิวตันนะคะก็คือ ถ้าเราไม่อยากให้มีสิวตันอย่างแรกการทำความสะอาดผิวหน้า จะต้องทำความสะอาดได้สะอาดหมดจด ดูอย่างขนาดพี่นุชอะพี่นุชแต่งหน้าทุกวันเลยนะคะผิวหน้ายังแบบเกลี้ยงสะอาดเนี่ยนะคะ อย่างแรกนะคะทุกวันเราจะต้องทำความสะอาดผิวให้สะอาดหมดจด อย่างที่สองนะคะอย่างที่สองก็คือ เราต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลอกอะ ดึงพวกสิ่งสกปรกในรูขุมขนเนี่ยออกบ้างนะคะอย่างน้อยเนี่ย 2-3 วันทำครั้งหนึ่งในช่วงแรกนะพอรูขุมขนเรากระชับดีแล้ว รูขุมขนเราเล็กลงแล้วก็สักอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ลอกครั้งหนึ่งอย่างตัวพี่นุชเนี่ย2อาทิตย์พี่นุชจะลอกครั้งหนึ่งจะลอกเฉพาะบริเวณที่มันเป็นรูขุมขนเนี่ยแถวแถวเนี่ยที่มีปัญหากันก็ได้หรือจะลอกทั้งหน้าก็ได้พี่นุชเนี่ยจะชอบลอกทั้งหน้าก็คือเป็นเจลดำๆมามาร์กเลยแล้วก็ดึงออกแต่ถามว่ามันเจ็บไหมก็เจ็บนิดนึงแหละแต่เพื่อความสวยพี่ก็อดทนแต่ถ้าใครแบบว่าไม่สะดวกเงี้ยก็คือใช้เป็นแผ่นลอกก็ได้นะคะแผ่นลอกที่แปะแถวนี้ก็ได้ คือและถามว่าทำไมต้องลอกจะให้มันหายไปเลยโดยที่แบบ ให้มันหายไปจากชีวิตเราเลยได้ไหมเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่า ผิวเราเนี่ย รูขุมขนเนี่ยมันมีเพื่อระบายน้ำมันออกมาให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะถ้าเราไปปิดหมดเลยโดยที่แบบ ไม่มีรูขุมขนเลยอย่างเงี้ย น้ำมันเนี่ยมันก็ระบายออกมาไม่ได้พอระบายออกมาไม่ได้ก็เกิดเป็นอุดตันอยู่ข้างในนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะมีการทำความสะอาดผิวเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นรูเป็นรูๆเหมือนฟองน้ำ เรานึกถึงลักษณะของ ท่อส่งน้ำอย่างเงี้ย ถ้าปากท่อมันตันเนี่ยมันก็จะเกิดการอุดตันสิ่งสกปรกไว้ข้างในใช่ไหมการที่เราดึงออกลอกออกนะคะถามว่าถ้าดึงสิวออกลอกสิวออกแล้วรูขุมขนจะกว้างไหมพี่นุชบอกเลยว่ามีแต่จะทำให้ยิ่งเล็กลงแล้วทำไมตอนเราลอกทีแรกมันเห็นว่ารูขุมขนกว้างเพราะ เราเอาไอ้สิ่งสกปรกสิ่งอุดตันนั้นออกมันก็เลยมองเห็นรูชัดเจนเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราลอกนะคะให้ใช้น้ำเย็นประคบ จะใช้เป็นสำลีชุบน้ำเย็นหรือเป็นผ้าขนหนูชุบน้ำเย็นหรือจะเป็นน้ำแข็งนะคะประคบแถวบริเวณที่เป็นรูขุมขนเลยนะคะก็ได้ก็จะช่วยให้รูขุมขนกระชับและก็เล็กลงนะ แล้วขั้นตอนที่3นะคะถ้าเราไม่อยากให้ สิวอุดตันขึ้นบ่อยอยากให้ผิวหน้าเราเรียบเนียนนะก็คือเราจะต้องมีการสครับผิวหน้า บ้างนะคะไม่ใช่ว่าสครับทุกวันนะสครับทุกวันก็ไม่ดีเป็นการรบกวนผิวหน้าจนเกินไปอาจจะทำให้ผิวเราอ่อนบางแพ้ง่ายแล้วก็มีปัญหาตามมาอีกการสครับผิวหน้านะคะเราก็คือสครับเพื่อ เอาเซลล์ผิวที่มันตายแล้วแต่ มันไม่หลุดลอกออกเพราะอาจจะเกิดจากว่า เราอายุเยอะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะการผัดเซลล์มันก็จะไม่ดีเท่ากับ วัยรุ่นเนาะหรือเป็นสิวเป็นอะไรอย่างนี้หรือมี อะไรมาอุดตันขวางกั้นการที่เซลล์ผิวมันจะหลุดลอกออกมันก็ไม่หลุดลอกออกอย่างเงี้ย เราก็ใช้วิธีสครับผิวหน้าบ้างนะคะสัปดาห์ละ1ครั้งหรือ2สัปดาห์1ครั้งนะคะ แล้วก็สครับที่ใช้สครับผิวหน้าจะต้องเป็นสครับที่ละเอียดแล้วก็อ่อนโยนนะคะ อย่างที่พี่นุชเคยบอกว่า เดี๋ยวพี่นุชจะมาทำคลิป สำหรับสครับผิวที่พี่นุชใช้ เป็นประจำ ใช้มาตลอดใช้มานานแล้วใช้สครับอันนี้มานานแล้วนะคะ หาซื้อง่ายมาก ซื้อตามเซเว่นเลยค่ะ <laughs> ซื้อตามเซเว่นซื้อตามโลตัสร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลย เดี๋ยวพี่นุชจะมาบอกนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้ววิธีทำยังไง ก็อย่าลืม กดติดตามนะคะ channel ของพี่นุชไว้ให้ดีนะจ๊ะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลามีคลิปจะได้ไม่พลาดนะ เนี่ยเห็นไหมพี่นุชทาครีมค่อนข้างเยอะมาก แต่ทำไมมันไม่เกิดการอุดตัน เพราะสบู่ที่พี่นุชใช้ทำความสะอาดผิวหน้า ทำความสะอาดได้สะอาดหมดจดจริงๆ เกลี้ยงจริงๆ ดีจริงๆนะคะ แต่ถามว่าเราทำความสะอาดหมดจดแล้วเราไม่ต้องสครับผิวเลยได้ไหม ไม่ต้องลอกสิวเซียนได้ไหม มันก็ เหมือนว่ามันก็ต้องช่วยกันเนาะ พวกเซลล์ผิวอะไรต่างๆที่มันตายแล้วอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องอาศัยการสครับออกบ้าง การดึงลอกออกบ้างเนาะ ถ้าเราอยากได้ผิว กระจ่างใสเงาเด้งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นี่ผิวตัวนะคะนี่เห็นไหม เห็นผิวตัวไหม พี่นุชไม่ได้ทาครีมตัวเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบทาครีมตัว คือเวลาทาแล้วจะรู้สึกเหมือนแบบ มันตัวมันไม่โล่งนอนหลับไม่สบาย เพราะฉะนั้นตัวช่วยที่พี่นุชใช้สำหรับผิวตัวก็จะมีแค่2ตัว ก็คือตัวนี้ตัวทานนี้นะคะคอลลาเจนเนี่ย DW Colla Rose นะคะ ทาน2เม็ดก่อนนอน แล้วก็สบู่ประกายวัน พี่นุชใช้ทั้งล้างหน้าทั้งอาบน้ำเลยนะคะ ใครเจอใครเห็นก็ทักว่า ทำไมผิวสวยจัง ทำไมตัวขาวจัง อย่างถ้าเป็นตอนเช้าอย่างเงี้ย พี่นุชก็จะมีทาครีมบำรุงตัวบ้าง ก็คือเป็นพวก ครีมบำรุงที่ซื้อตามร้านทั่วไปเลย เป็น อะไรนะ นีเวียบ้าง อะไรอะ ซิต้าไม่ค่อยชอบใช้ ถามว่าเคยใช้ไหมเคยใช้ซิต้าเคยใช้แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาออกแดดแล้วเวลาเหงื่อออกมันยิบยิบคันๆ ส่วนใหญ่พี่นุชจะใช้เป็นนีเวีย แล้วก็เป็น ยี่ห้ออะไรนะล่าสุดที่ใช้ไป ก็รู้สึกว่าโอเค ก็รู้สึกว่าค่อนข้างชุ่มชื้นดีนะคะ ก็คือนั่นแหละก็คือครีมบำรุงผิวกายเนี่ยส่วนใหญ่พี่นุชก็จะซื้อครีมบำรุงตาม ร้านสะดวกซื้อที่ขายทั่วไปนะคะก็เป็นพวกนีเวียบ้างซิต้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ากลางคืนเนี่ยจะไม่ทาเลยจะนอนแบบตัวโล่งๆเลยนะคะ กลางวัน ทาบ้างเพราะว่าบางทีต้องออกแบบไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปแบบติดต่องานคุยงานกลางแจ้งบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกบ้านนะคะ ใครที่อยากรู้ สครับผิวราคาประหยัดแต่ได้ผลดี แล้วก็ช่วยให้หน้ากระจ่างใส กดติดตาม channel กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจ๊ะ ฝันดีทุกบ้านจ้า